สวัสดีนะคะ เรามาถึง อี พี ที่ประมาณ สิบ แล้วนะคะ เรื่อง Toxic แล้วก็ Narcissist ที่เป็น Community หรือว่าเป็นกลุ่มนะคะ ที่มีลักษณะหลักๆกันเลยก็คือใช้คำหยาบนะคะ โอ แอล โอ หรือว่าหัวเราะแบบไร้กาลเทศะนะคะ ซึ่งเคยอธิบายไปแล้วนะคะ ว่าเป็นอาการของ Narcissist หรือโรคหลงตัวเองเนี่ยยังไงนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ description นะคะ อันที่เคยอธิบายแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ อี พี สิบ มั้งก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นกลุ่มเดิมๆ แล้วก็พฤติกรรมแบบเดิมๆนะคะ ส่วนตัวเนี้ยตัว อี พี ที่สิบเนี้ย จะเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือใช้ใช้ลักษณะตัวโกงเพื่อแบบหวังว่าจะชนะสูงสุดเนี่ยตัวมีเมียน อันนี้มีคลิปทำแยกอธิบายแล้วเดี๋ยวจะไว้ด้านล่าง description นะคะ ข้อสองเลยก็คือในคลิปนั้นก็อธิบายเรื่องเกี่ยวกับว่า map อะไรคือ victory map อะไรคือล้มละลายนะคะ map อะไรที่เป็น victory เนี่ยเราลองไปฟังดูนะคะว่า map ที่เป็นล้มละลายเนี่ยคือมันจะชนะแบบอื่นไม่ได้นึกออกไหมแต่ว่าถ้าเป็น map ที่แบบมีการเก็บแต้มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นการชนะแบบพิเศษอ่ะมันเป็น map victory อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ซึ่งซึ่งตัวของตัว toxic narcissist เนี่ย ก็ก็อยู่ในเกณฑ์ของ อยู่ในเกณฑ์ของเอ่ออยู่ map victory นะคะแล้วก็ใช้ตัวละครเอ่อด้วยวิธีการโกงคือเอาแต่ชัยชนะนะคะแล้วก็แล้วก็พฤติกรรมก็เหมือนเดิมนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นชื่อคำหยาบ sexual harassment หรือว่าส่งอีโมจิที่ว่าหัวเราะไร้กาลเทศะเออเขาเรียกว่าอะไรหัวเราะเยาะพฤติกรรมเขาเรียกว่าบันดาลโทสะ narcissist อะ คือการควบคุมตัวเองไม่ได้ถึงอารมณ์ที่รู้สึกว่าฉันยิ่งใหญ่ฉันสามารถทำลายทุกคนได้ฉันสามารถชนะทุกคนได้อะไรเงี้ยซึ่ง คนโดยปกติอะ เขาจะหัวเราะเรื่องที่มันแบบเออเอ็นดูตลกอะไรที่มันแบบ make sense ดูตลกแล้วขำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น narcissist เนี่ยเออเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาเขาจะเปรียบเทียบเขาจะขี้ฉาแล้วเขาจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดว่าเขาจะต้องคิดไปเองว่าเขาใหญ่ที่สุดครับใหญ่ครับซอยที่สุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะหัวเราะเนี่ยเขาจะหัวเราะในกรณีที่ว่าแบบไงล่ะเมื่อฉันกับเธอเทียบกันแล้วปกติคนปกติเขาไม่มาเปรียบเทียบถูกไหมเขาจะแข่งกับตัวเอง เมื่อฉันกับเธอเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย คือแบบสะใจว่ะฉันชนะว่ะแล้วก็จะมีอาการหัวเราะแบบไร้กาลเทศะถ้าเป็นในชีวิตจริงก็คือสมมติว่าตัวเองเลื่อนขั้นแล้วอีกคนไม่เลื่อนหรือว่าตัวเองเออเส้นเข้าหรืออะไรเงี้ยอีกคนไม่เส้นอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีก็แบบฮ่าหัวเราะเยาะขึ้นมาแบบหรือว่าพูดออกมาเป็นชุดเลยว่าแบบว่าดูสิดูเธอสิแล้วดูฉันสิระดับไหนอะไรเงี้ยนึกออกไหม มันเขาเรียกว่าสิ่งที่เขาต้องการได้รับเนี่ยมันเรียกว่า supply narcissist ก็คือเหมือนกับว่าเป็น เป็นเอ่อเป็นอาหารเชิงลบเชิงบวกคือเขาต้องกินอาหารที่เกี่ยวกับการทำร้ายคนทำร้ายคนหรือว่า control คนด้วยการทำให้คนรู้สึกดีรู้สึกแย่อะไรเงี้ยโดยโดยที่มันไม่ได้ make sense มัน nonsense อะเป็นโรคโรคที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับตรรกะที่หลงตัวเองเนี่ยเป็นตรรกะที่บกพร่องเนาะคนคนปกติเขาจะไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้นะ หรือแม้กระทั่งอย่างตัวอย่างง่ายๆก็คือ สมมติเรื่องเกมกับกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันอยู่แล้วเนาะเป็นเทคนิคเดียวกันก็คือมีการเล่นทีมมีการเล่นเดี่ยวแล้วแต่ประเภทกีฬาถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็น narcissist ก็คือสมมติคุณแข่งบาสแข่งบอลแข่งอะไรเงี้ย แล้วแล้วเวลาแบบ narcissist อาจจะขี้โกงแล้วก็จะชอบใช้ทางลัดเสมอไม่ชอบทางปกติทางยากหรือว่าทางที่มีคุณธรรมคุณธรรมต่ำแล้วก็โกหกเก่งหลอกตัวเองเก่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเลยมากระทบถึงว่า เวลาที่เป็นการแข่งกีฬาหรือแข่งเกมอะไรเงี้ยเวลาที่เขาจะขัดขาหรือว่าจะทำฟาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ toxic narcissist นี่แหละทำ และหลังจากทำเนี่ยเขาไม่มีความสำนึกผิดอยู่แล้วเนาะเป็นลักษณะนิสัยของ narcissist คือไม่ไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันต้องสำนึกผิดคือเป็นพวกต่อต้านสังคมอะ feel แบบ sociopath psychopath แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะ โอเคทีนี้ถ้าว่าถ้าว่าตัวละครที่สำคัญอะเช่นตัวหลักของทีมนู้นขาหักหรือว่านู่นนี่นั่นเนี้ยบางทีเขาหัวเราะขึ้นมาเลยหรือว่ายิ้มแสยะยิ้มเยาะแบบเหมือนกับฉันชนะแล้วฉันได้ลงฉันได้จากตัวสำรองฉันเป็นตัวจริงหรือว่าอะไรเงี้ยคุณนึกออกไหม อ่ะก็จะประมาณนี้หรือแม้กระทั่งว่าอันนี้เป็นอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะของคนที่แบบ เออเอาไปว่าบางอย่างก็จะเป็นตัวอย่างของคนรู้จักที่เขาหรือว่าคนที่คนที่เป็นเพื่อนของคนที่รู้จักซึ่งเขาพร้อมที่จะให้ตัวอย่างเนี้ยในการยกตัวอย่างเพราะเขารู้เรื่อง narcissist กันหมดแล้วเนาะ อีกตัวอย่างนึงเนาะก็อย่างเช่น เอ่อสมมติว่า narcissist เนี่ยมีคู่แข่งเป็นคืออยากจะแข่งกับเพื่อนข้างบ้านหรือว่าหรือว่าคิดไปเองว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันอิจฉาจนกระทั่งแก่แล้วก็ตามนะแล้วรู้ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าหรือว่าเป็นซึมเศร้าหรือว่าอะไรเงี้ย narcissist อ่ะจะหัวเราะเวลาเล่าคุณฟังจะหัวเราะแบบหยุดไม่ได้อ่ะคุณเคยเห็นแบบคนที่หยุดควบคุมการหยุดหัวเราะไม่ได้ไหม แล้วก็แล้วก็คนอื่นก็จะอึ้งว่าแบบเฮ้ยนี่งานศพเพิ่งผ่านมาคุณหัวเราะอะไรที่คนตายและยิ่งถ้ารู้ว่ายิ่งถ้ารู้ว่าคนที่ narcissist คิดจะแข่งเนี่ยตายไปก่อนจนเขาจะไม่วันลืมนะจนเขาแก่อะไรเงี้ยคือถ้าเขาอิจฉาใครเขาจะอิจฉาแบบ อยู่อย่างนั้นแล้วเขาก็อิจฉาคนแบบทั้งนั้นนะคือมันไม่ใช่แค่คนเดียวมันเป็นลักษณะนิสัยของ narcissist มันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ครั้งเดียวแล้วก็เป็นแค่ห้านาทีเป็นแค่เหตุการณ์เดียวมันจะไม่ใช่มันจะฝังรากอยู่ใน เหมือนกันในวงโคจรวงโคจรการโกหกของ narcissist ที่อยู่ร่วมกัน narcissist enabler fight monkey อะไรเงี้ยก็คือ จะคือคือกันไม่ต่างกันแต่ narcissist คนที่ได้เป็นหัวหน้าคนที่เป็น narcissist อ่ะจะเป็นคนที่กลางที่สุด แล้วก็หลงตัวเองที่สุดแล้วก็เป็นการ manipulate เอ่อ toxic อีกทีหนึ่งนึกออกไหม ทีนี้พอว่าถ้าว่ายิ่งรู้ผลกระทบสมมติว่าเอ่อคนนั้นเขาเสียชีวิตไปจะแก่ตายอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเขามีลูกมีหลานแล้วลูกหลานเขาเศร้ากับเรื่องนี้แล้วเขาฆ่าตัวตายอันนี้เป็นเรื่องจริงนะหรือว่าเกิดอะไรขึ้นแบบป่วยล้มป่วยเพราะว่าเขาสนิทกันอะไรเงี้ยแล้ว narcissist รู้เรื่องเนี่ยก็จะเอาไปเล่าให้ใครก็ได้ฟังแล้วก็หัวเราะ แล้วก็หัวเราะถ้าไปงานศพก็จะแต่งชุดแบบคือเขาจะไม่รู้จักกาลเทศะอืมคือเขาจะใส่ชุดแบบว่ายังไงอะใส่ชุดแบบสีสันอะไรเงี้ยซึ่งแสดงความแบบภูมิอกภูมิใจดีใจเขารู้สึกเขาชนะแล้วเขารู้สึกเขาตัวใหญ่มากที่ที่ที่เห็นคนคือการรู้สึกยิ่งใหญ่หรือว่าได้สะพายได้เสบียงอารมณ์เนี่ยมันเกิดจากการทำลายคนอื่นเท่านั้นมันไม่ได้เกิดจากการพัฒนาตัวเองหรือว่าการเอ่อดูว่าเอ้ยวันนี้ตัวเองมีจุดบกพร่องอะไรต้องแก้ไขเอ่อทางทางให้ยากทางยากๆเนี่ยให้มันให้มันง่ายๆขึ้นถากถาง ทางให้มันง่ายขึ้นน่ะ ทางทางยากก็คือวนขึ้นสวรรค์ใช่ไหมทางง่ายก็คือวกลงลงนรกถูกไหมเขาเลือกเขาเลือกเขาเลือกทางหลังเขาเลือกทางง่ายเพื่อที่จะวกลงนรก แล้วถ้าเกิดว่าที่จะเป็นทางยากแล้วขึ้นสวรรค์เนี่ย คือเขาจะไม่ทำเขาจะต่อรองจะพลิกพลิกเรื่องพลิกเกมให้เป็นอีกแบบนึง ทุกอย่างอะไรเงี้ยนี่คือเราอธิบายเพื่อความเข้าใจเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยก็ประสบการณ์ตรงแล้วก็คนรอบตัวหลายๆคนก็มีประสบการณ์ตรงแล้วก็รู้เรื่องนี้กันนานแล้วเนาะ ก็อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังแล้วก็นอกจากนอกจากนอกจากใช้ตัวมีเมียนที่เป็นการโกงแบบว่า คือมันไม่ได้คือ narcissist อะไม่จำเป็นว่าจะต้องทำแค่เรื่องผิดกฎหมายนะเรื่องที่มันไม่เหมาะสมอะเช่นการมีชู้หรือว่าเช่นการ toxic หรือว่า abuser ชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นการหยาบคายทำร้ายจิตใจร่างกายดูถูกเหยียดหยามการหัวเราะการส่ง โอ แอล โอ อะไรพวกเนี้ย เขารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะกระทำกับคนอื่น เสมอไม่ว่ามันจะเป็นใครไม่ว่ามันจะเป็นพ่อแม่ฉันหรือว่าไม่ว่ามันจะเป็นใครก็ตามเป็นประธานาธิบดีเป็นใครก็ตามเพราะว่าฉันรู้สึกว่าโลกเนี้ยคือเหมือนที่เขาบอกว่า narcissist อะคิดว่าโลกเนี้ยหมุนรอบตัวเอง คือคิดไปเอง อืมทีเนี้ยเดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างแล้วก็ทำ information ไว้นะให้คนได้เลือกได้คิดได้เห็นตัวอย่างจริงแล้วเดี๋ยวจะได้ get พอเห็นตัวอย่างบ่อยๆอะแล้วพอพูดบ่อยๆเดี๋ยวจะเข้าใจว่าขอบเขตความกว้างของความผิดอะที่ว่าทำไมปัจจุบันอะถึงเป็นอาชีพสุดฮิตที่ไม่ใช่ไซโคพาธแล้วแต่ว่าเป็นการทำเป็นกลุ่มแล้ว narcissist อะชอบ power ในการรวมเป็นกลุ่ม toxic ต่างๆทำเป็นกระบวนการอะไรเงี้ยเข้าใจไหมอันเนี้ยคือฆาตกรส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี้ยในคดีฆาตกรรมดังๆเนี่ยจะเป็น narcissist แล้วคือนักอาชญาวิทยาจะพูดเลยว่าคนนี้มีกลุ่มอาการลักษณะโรคหลงตัวเองอะไรเงี้ยเออก็ก็ประมาณนี้นะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะแล้วก็จะฝากไว้อีกนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มที่จะเริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มเห็นว่าแฟนตัวเองหรือว่าคนแถวบ้านหรือว่าใครเป็นเหยื่อของ narcissist หรือว่าอะไรเงี้ยอะไรก็ตามแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเออไอ้นี่กับเรื่องนี้นิดนึงอะไรเงี้ยก็อยากให้ช่วยกันคิดเรื่องเกี่ยวกับ การลงโทษที่มันเหมาะสมอะเพราะว่าในอนาคตอะมันคงจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตขนาดที่ว่า เอ่อมีถ้าเรามีหลักฐานเราก็อาจจะเอาไปยื่นกับแพทย์หรืออะไรเงี้ยได้แล้วให้ว่าถ้าเกิดว่าเกินครึ่งแล้วเขามีอุปนิสัยของ narcissist อย่างเงี้ยก็คือเมื่อเป็นแล้วเนี่ยก็ต้องส่งคนไข้ไปบำบัดไม่ใช่ว่าอยู่ในโลกของของโลกคนปกติแล้วก็มาฉ้อโกงเย้ยหยันหรือว่าทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจจนคนเขาเนี่ยเสียหายทางร่างกายจิตใจซึ่งมันก็ต้องเสียเงินไปรักษาเนาะแล้วก็กระทบกับครอบครัวเขาอีกแทนที่จะได้แบบเออได้เดินชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยทั้งที่ชีวิตก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับ narcissist แต่ด้วยสิ่งแวดล้อม แล้วก็การที่ไม่มีกฎหมายหรืออะไรมา มารับตัวไปรักษาหรืออะไรโดยตรงเนี่ย มันก็ทำให้หรือว่ากฎหมายรักษาระยะห่างเนี่ย เพราะว่าพวกนี้จะเป็น stalking เป็นทุกอย่างที่เป็น crime อะ stalking อะไรเป็นเรื่องปกติ คือต้องคอยดูว่าเฮ้ยเออคนที่ฉันเคยแพ้เนี่ย มันอะไรยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้นะ เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ อีกไม่นานอ่ะมันน่าจะมีอะไรเงี้ยมา cover เรื่องพวกนี้ทั้งหมดนะ แต่ตอนนี้ในเมื่อมันไม่มีก็ ถ้าเกิดยังไม่มีความรู้ช่วยอะไรใครได้ก็ช่วยเผยแพร่ความรู้ให้คนได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเหมือนโรคซึมเศร้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน